เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่แซ่บแล้วก็เป็นดราม่าเป็นเรื่องที่คนรู้สึกว่าเป็นรสนิยมเป็นค่านิยมอย่างหนึ่งที่คุณกอล์ฟ พิชญะหรือพี่ก๊อฟไมค์นั่นเองรู้สึกว่ามันไม่โอเคมากๆเลยหลังจากที่พี่ก๊อฟเขาซื้อรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งหรือว่าแบบมีการรีวิวใน
อืม อืม
YouTube ของตัวเองในยี่ห้อหนึ่งเสร็จปุ๊บก็มีการถูกชาวเน็ตคนหนึ่งออกมาคอมเมนต์ค่ะ
ค่ะ
ตามรูปเลยก็คือเหมือนเป็นการดูถูกนะคะพูดว่าทำไมซื้อรถกระป๋องไม่มีเงินขนาดนั้นเลยเหรอขับ
อืม
XXX
อืม
เป็นขี้ปากคนอื่น XXX ก็คือ
อืม ยี่ห้อนั้น
ยี่ห้อรถคันหนึ่งใช่ซึ่ง
อ่า นี่ ถ้าพี่เป็น
จ้ะ
โชว์รูมนี้นะ เธอไม่รอดฉันแน่เธอมาบอกว่ารถยี่ห้อฉันเป็นรถกระป๋องได้ยังไง
<laughs> อ๋อ แรงมากเอาจริงๆก็คือใช่ค่ะเพราะว่า
ถูกไหม เออ
ต้องบอกจริงๆว่าในปัจจุบันหลายๆคนก็จะมีทั้งคนที่ชอบรถใหญ่รถเล็กหรือว่ารถกระชับสำหรับเด็กไม่ใช่สำหรับเด็กเขาเรียกสำหรับผู้หญิงที่เป็นตัวเล็กหน่อย
ค่ะ อ่า ถูก อ่ะรถครอบครัวเออหรือยังไงหรือเขาคิดว่าเป็นดาราต้องขับรถสปอร์ตเนี้ยเหรอสองที่นั่งเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะซึ่ง อาจจะเป็นอย่างนั้นด้วยความเชื่อของคนเราก็บอกไม่ได้เนาะเพราะว่าความจริงที่เขาคอมเมนต์อย่างนี้อาจจะเป็น เราไม่รู้ว่าตัวหนังสือมันไม่มีเสียงเขาอาจจะบอกว่าแค่นั้นหรือว่าเขาอาจจะมีน้ำเสียงอีกรูปแบบหนึ่งในการบูลลี่หรือไม่ก็ตามแต่คุณก๊อฟก็รู้สึกว่าคุณก๊อฟเองก็ไม่พอใจ
อืม อืมอืม อ่ะมา
คุณก๊อฟก็เลยบอกค่ะโดยการ repost ข้อนี้ใช่ค่ะ
น้องก๊อฟกันมา
repost แล้วก็บอกว่าไม่ค่อยชอบคนที่มีทัศนคติแบบนี้เลยค่ะพูดกดคนอื่น
อืม อืม
ผมทำอะไรคิดหน้าคิดหลังใช้ตามฟังก์ชันจริงไม่ได้ใช้บ่อย และไม่ใช่เป็นคนเล่นรถโหดๆ
เออ อ่าฮะ
การเงินเอาไปลงส่วนอื่นที่ให้ความสำคัญมากกว่าดีกว่ามันเป็นขี้ปากยังไงหรอรถไฟฟ้าที่มันแพงและแบบมันยังไม่ใช่ที่เราชอบจะซื้อทำไม
ใช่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  ใช่
ยี่ห้ออื่นที่มันแพงและอยู่ในตลาดมานานแต่เรายังไม่โดนกันในแบบข้างนอกเราก็เลยเลือกอันนี้
อืม อืม
มันทำไมหรอครับงงความคิดของคนบางคนที่มันไม่พัฒนาถ้ารถมันจะเป็นรถกระป๋องก็กระป๋องหมดแหละเพราะมันทำมาจากเหล็กทุกคันก็บอกแล้วคนเราเน้นเรื่องแรงเครื่องแรง
อืม ใช่ ใช่ อย่างที่น้องก๊อฟบอกแหละหนุ่มก๊อฟบอกว่า มันคือรสนิยมของคนน่ะ
จริงค่ะเพราะว่าแต่อย่างคุณก๊อฟเองเขาก็ย้ำชัดนะคะว่าหลายๆคนอาจจะเลือกจากความเป็นแบรนด์หลายๆคนเลือกจากแบรนด์เพราะว่าชอบรถยี่ห้อนี้ใช้ต่อมา
ถูกไหม อ่า อืม
แต่บางคนก็เลือกจากการใช้งานหรือฟังก์ชันจริงเช่นสมมติหนูไม่ได้ขับไปไกลหนูมีแค่สมมติหนูมีแค่แม่
อืม
หนูก็ต้องซื้อรถเล็ก
หนูจะซื้อรถตู้ไหม
เพราะหนูจะซื้อรถหนูไม่ซื้อรถตู้ใช่หนูไม่ซื้อ
หนูจะซื้อรถตู้ไหม 12 ที่นั่ง7ที่นั่งเอาไหม
ใช่ หนูก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้รถแบบยาวๆเหมือนรถศิลปินที่เปิดสองทางอะพี่นึกออกใช่ไหมคะ
เออเออที่แบบประตูสไลด์เออ
ใช่เพราะว่าหนูไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ขนาดนั้นและหนูก็ไม่จำเป็นต้องใช้รถสปอร์ตเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูอาจจะยังไม่พร้อมในการใช้ที่จะผ่อนในส่วนนั้นที่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นความเขาเรียกอะไรนะคะเป็นความจำเป็น
มันเป็นความชอบ
ความจำ
เขาเรียกว่า มันเป็น เหมือนบางคนชอบรถเก่า
<laughs> ใช่ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมเหมือนบางคนชอบรถเก่าก็จะซื้อแต่รถเก่าเขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนแบบเหมือนความถูกใจอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
พอเราไปเห็นปั๊บบางคนจะบอกเฮ้ยทำไมยูไม่ซื้อยี่ห้อนี้ล่ะยี่ห้อนี้ดี
อ่าฮะ
ก็ไม่ชอบอ่ะก็ฉันชอบยี่ห้อนี้ก็ฉันชอบการดีไซน์รูปลักษณ์นี้แล้วจะบอกว่ายี่ห้อที่หนุ่มก๊อฟซื้อ
จ้ะ ใช่ค่ะ <laughs>
ไปดูพรีเซนเตอร์ล่าสุดเขาหรือยัง
เอ้ย
สามแบบสามคนแซ่บทุกคน
ไม่เพราะฉะนั้นต้องศึกษาให้ดีก่อนนะก่อนที่จะพิมพ์
ใช่เราจะบอกว่ารถของหนุ่มกอล์ฟนะออกมา รุ่นนี้นะคะสวยแล้วจะบอกว่ายี่ห้อนี้พี่ก็เคยไปดู
อื
ตั้งแต่ที่เขาออกมาแรกๆด้วย
ม จ้ะ
เออแต่ไม่มีตังค์ไงเลยไม่ซื้อ
<laughs> ใช่ค่ะอันเนี้ยแบบเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือหลายๆคนอาจจะแบบไม่อินกับรถเขาเรียกอะไรนะคะรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นคล้ายๆ chopper
เออ
จริงๆราคาคุณรู้ไหมคะราคาคันหนึ่งอะเกือบซื้อรถปกติได้คันหนึ่งเลยอะรถยนต์อะ
ก็คือคันหนึ่งแบบ เป็นแบบ5 ล้าน10 ล้านอะเออ
ใช่คือแบบบางทีแบบแพงมากๆแต่แบบญาติหนูลงทุนเก็บตังค์เพื่อจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ในรูปแบบแพงแต่ว่าคำถามคือทุกคนก็พูดว่าทำไมไม่ซื้อรถเก๋งในราคาที่มันรูปเดียวกันแต่ความชอบเขาไงคะ
ใช่ อ่าใช่ ใช่ ถูกเออ
โอ้หนูก็เลยงงว่าแบบ
นะ
อาจจะจริงๆเป็นความทัศนคติล้วนๆเลยเรื่องนี้
ค่ะ เป็นรสนิยมส่วนตัว
อืม
นะคะของแต่ละคน